สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน EP ที่ 5 นะครับ ใน EP นี้เรามาดูเรื่องของ BSC Technique นะครับ หรือว่าในเรื่องของ Ball Position นะครับ Spine Angle นะครับ และสุดท้ายคือ Club Position นะครับ ให้เราเนี่ย set up ได้อย่างมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็นำเทคนิคเหล่านี้นะครับ สรุปรวบยอดนะครับ เพื่อให้เราเช็คแบบง่ายๆนะครับ อย่างสุดท้ายคือ Club Position นะครับ ด้านหน้าเราต้องชี้หูซ้ายนะครับ ถ้ามองจากด้านหน้าตรงๆมาหาผมเนี่ยนะครับ อย่าให้มันเลยไปแบบนี้นะครับ หรืออย่าให้มันมากดันมาข้างหลังมากเกินไปแบบนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายคืออะไรครับ ถ้ามองด้านข้างนะครับ จะต้องชี้หัวเข็มขัด อย่าให้สูงเกินไปแล้วก็ต่ำเกินไปนะครับ มันจะทำให้shaft plane เราเปลี่ยนนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของระยะห่างอีกอันนึงนะครับ ที่ผมเพิ่มให้เลยก็คือว่า โดยปกติแล้วระยะห่างเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณนับ1ถึง2ฝ่ามือนะครับสำหรับผู้ชายสำหรับผู้หญิงเนี่ยเนื่องจากสรีระผู้หญิงนะครับ ก็จะมีหน้าอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เรา set up เนี่ยก็อาจจะห่างได้อีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อการคล่องตัวนะครับในการสวิงนั่นเองนะครับ อันนี้นะก็อยากให้นะครับทุกท่านได้ใช้หลัก BSC ในการเช็คนะครับ แล้วจะทำให้เราเนี่ยตีซ้ำๆทำซ้ำๆได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ